ครับผมสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สดๆร้อนๆนะครับผมนะที่แม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับทุกท่านนะขอปักหมุดข้อความก่อนโอเคนะครับแป๊บนึงนะครับทุกท่านได้ยินเสียงผมชัดเจนหรือเปล่านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับเข้าเต็มๆครับนะครับกับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับผมนะ ซึ่ง มาเต็มๆมาจริงๆมาอีหลีมาอีหลอขอนั่งซะก่อน ตามนั่นแหละเหงื่อแตกพักๆนะคอย นะครับ เข้าเต็มๆเดี๋ยวใครที่โทรมาหาผมเนี่ยอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวผมจะโทรกลับเด้อนะครับเพื่อนที่โทรมาหาผมเนาะ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมใครที่อยากจะร่วมทำบุญ อยากจะไหว้ผลไม้อาหารหวานคาวหรือว่าถวายชุดไทย ที่แม่ตะเคียนวรรณมณี ผมจะทิ้งหมายเลขบัญชีใต้ล่าง คอมเมนต์ให้ใครอยากจะร่วมทำบุญด้วยนะครับนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้บนกันก็มาขอโชคขอลาภกันเหมือนเดิม บอกไปแล้วเห็นบ่เต็มเต็มเลขธูปก็ได้055ไปรูปแป้งกันได้ไม่5005มาอีหลี ไม่หนำซ้ำ เลขหงอนพญานาคเข้าเต็มเต็ม3ตัวตรงๆเลย528852เดี๋ยวต้องไปตามต่อใครจะร่วมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดทีละคลิปไป นะครับ อยู่ที่ไหนคะ ปีกล้วยก็แม่นครับผมถูกต้องครับผมแม่นสุงวดอีหลี นะครับ อีกแล้วครับท่านแมนถูกต้องที่เก้าละสุดจริง นะครับ ปีกล้วยอยู่ที่ทางบ้านแฟนผมครับบ้านปุ๊นะครับเดี๋ยวผมก็จะตามไปเดี๋ยวจะไปหาแม่เฒ่านั่นที่เก่าละ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะได้มาไหว้ตรงนี้ก่อนมาไหว้ที่แม่ตะเคียนวรรณมณีมาขอโชคขอลาภมาอะไรเหมือนเดิมเดี๋ยวจะมาเก็บขยะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อคุณพี่เอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อ นี่มีแต่คนโทรหา สุดยอดไปเลยครับผม มันก็ต้องสุดยอด แถมก็ยังจะไปเลยอีก แม่นวะ คือเกาแตก3ตัวตรงครับ ติดตามไปเลยเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครจะโอนเงินนะ จะร่วมทำบุญ บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะ นะครับทุกท่านก็คือถ้าจะให้ผมมาแก้บนเนี่ยหรือว่าฝากอะไรอย่างเงี้ยมาที่ผมคนเดียวได้เลยบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ก็คือว่าทางผมเลขเข้าโอเคไหม นะครับผมนะถ้าไปโอนบัญชีอื่นนี่ไม่ใช่บัญชีผมเนี่ย นะครับต้องเป็นบัญชีหนุ่มอาร์มคนเดิมบัญชีกิติชัยดวงจันทร์เท่านั้นนะครับผมใครจะร่วมทำบุญเนี่ยร่วมมาไหว้ผลไม้เหมือนเดิมเนี่ย เราอยากจะบอกว่า ให้ตั้งใจดูดีเรื่องเกี่ยวกับโค้งสุดท้ายเนี่ย เลขมักสิเขาแล้วคอยกระแดดห้อนพร้อมแล้วเด่นหัวคอยกันนี้แล้วนั่นแม่นะ แม่นว่า เดี๋ยวโอนไปให้นะครับผมครับผมใครที่ร่วมทำบุญด้วยผมก็ขอกราบอนุโมทนาบุญสาธุเลยทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวนั่งแล้วนั่งแม้มแต่ถบนี้ แดดกระซังมันเถอะเนาะเอา มานั่งเบากันฝอยกันยังสี่ละมื้อนี้ แดดกระซังเถอะแดดก็ต้องทน คอยก็ว่าอยู่มั่นใจเลข50 50นี่มันคือมาคักแถวนี่ นะครับ เข้าอีหนีเข้าเต็มๆ ทุกท่าน เมืองเลยก็เข้านะ เมืองเลยแตก3ตัวตรง เมืองเลยแตก3ตัวเลย528852บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนเมจิกไปเขียนเลยอ่ะ บางคนเว้าเด้ ข่อยก็เลยว่าสาธุปู่เอ้ย ลูกหลานมาเห็นแบบนี้ อันนี้คือผมสาธุหลังกล้องนะ ผมบอกสาธุปู่เอ้ย บางคนเพิ่นเว้า เพิ่นว่าปู่นี่ เพิ่นว่ามีคนมาเขียนให้ปู่ ถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยปู่ก็ให้มันเข้าไปเลยนะปู่เด้อ สามตัวตรงๆโลด งวดที่แล้วกับ 34 23 24 824 เห็นกันก็เข้าสามตัวตรงนั้นก็ งวดนี้ก็เข้าอีก เออ ข้อยก็บอก ข้อยก็สาธุอยู่ คือถ้าติดตามผมไว้เนี่ย ถ้าไม่อยากสับสนเรื่องตัวเลขนะ ให้ดูผมเลยนะ ถ้าไม่อยากสับสนเรื่องตัวเลข หนึ่ง ช่วงเนี้ยผมบอกไว้เลยนะ ผมขอเลขน้อยตัวนะ ช่วงนี้เซียมซงเซียมซีแทบไม่ได้เขย่าเลยเด้ ถ้าไม่ใช่ศาลใหม่ๆ อย่างแม่วรรณมณีเนี่ย แม่ตะเคียนวรรณมณีเนี่ยเกิดจากอะไร แม่ตะเคียนวรรณมณีเกิดจากการลูบแป้งนะ เกิดจากการลูบแป้งจุดเลขธูปเท่านั้น แล้วไอ้ส่วนฝันนี่ก็ฝันอยู่ แต่ว่าบางทีมันก็เข้า บางทีก็ไม่เข้า มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเพื่อนจะมาเข้าฝันเราไหม หรือยังไงแบบไหนนะครับ แต่หลังๆเนี่ย หลังๆเนี่ยจะให้เลขลูบแป้ง แล้วก็เลขธูป ผมสังเกตแล้วนะครับ หลังๆนะครับ แล้วก็ให้เต็มๆนะครับผมนะ ให้เต็มๆ ให้ตรงๆเลยนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ ใครที่ได้โชคได้ลาภจากแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะทำคลิปไม่ค่อยเยอะ แล้วก็จะไปหาเลขจะไม่ค่อยเยอะ จะไม่ค่อยไปดูตรงนั้นดูจุดนี้ คือผมจะเน้นตัวเลขน้อยๆ อย่างเลขธูป อย่างเลขลูบแป้งก็คือจบ บางคนบอกว่า โอ้ย ไปหลายคลิปมันก็หลายเลข มันไม่ใช่ ลูบแป้งครั้งเดียวจบ ขอเลขธูปเนี่ย เอาก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่ง ครั้งนั้นที่ไปขออย่างคนนี้ก็ไปขอต่างประเทศก็ต่างประเทศไป มันไม่ได้ขอไทย ไม่ใช่ว่าขอต่างประเทศปุ๊บ มันอยู่ในงวดตัวนี้ แล้วก็เอาเลขมารวมกันว่าเป็นของไทย ผมไม่เอาก็ได้ ผมจะขอไทยก็คือไทยเลย ไอ้ส่วนเลขเข้าต่างประเทศก็เข้าต่างประเทศไป จะไม่เข้าก็คือไม่เข้าไป อย่างนี้ไง แล้วก็เอาแฟร์ๆกันดีนะครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับผมนะ ใจเย็นๆนะครับ ให้ข่อย เดี๋ยวข่อยโทรกลับเด้อ ผู้ใดโทรมาหาข่อยทุกสาย ข่อยโทรกลับมาเด้อ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับดุมเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หัวปีเข้าสามตัวตรงๆเลยพอดี แม่นครับผม เลขหัวปีเนี่ย สุดยอด เข้าอีหลี เข้าตรงๆ เข้าจริงๆ เข้าคัก เข้านอก เข้าแน็ก ก็เดีย ก็เดีย มันเข้าอีหลีเด้ บ่แม่นว่าข่อยคุย เข้าจริงๆ เดี๋ยวจะได้ไหว้นะ จะได้ไหว้หลายๆอย่าง แล้วก็เลขน้องกุมาร น้องกุมารปากแดง ซึ่งอยู่ในหุ่นใหม่ใช่ไหมล่ะ เห็นเลขไหม ไอ้ 560 มี 5 มี 6 มี 0 ออก 50 ใต้ฐาน แล้วก็อีกตรงนั้นมันเป็นแดงๆ 52 อ่ะ ตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็น 52 ที่บอกว่าผมเห็นเป็นเลขนะ คล้ายๆ ตรงฐานน้องกุมารที่อยู่ตรงข้างหน้าหน่อย อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ เอ้ยเอ้ย แป๊บนึง เอา โอ้ย ข่อยก็ลาโทรศัพท์ เพิ่นมา เพิ่นสิฝากเฮ็ดบุญนำ มาต่อครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็สิโอนตังไปให้แม่ครับผมถ้าจะโอนตังอ่ะโอนตังมาที่ผมคนเดียวเท่านั้นนะถ้าจะให้ผมมาทำที่นี่ที่แม่ตะเคียนวรรณมณีนะถ้าไปเป็นบัญชีอื่นไม่ได้นะทุกท่านนะ นะครับแล้วแต่ทางทีมงานเพื่อนจะขอเข้าไหมเลขเข้าหรือเลขไม่เข้านะครับก็ว่ากันไปเด้อนะครับแต่ว่าส่วนทางผมเนี่ยขอเลขเข้าแล้วผมก็ได้ว่า <laughs> ไปเข้าไปอีกแล้วใจเย็นๆ ใจเย็นก่อนค่อยๆว่ากันก่อนนี่ เว้ยใจเย็นๆเด้อค่อยๆคักก่อน คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่ผมต้องการแบบว่าเรามาตั้งใจขอเลขจริงๆเด้แล้วหลังๆเนี่ยผมสังเกตเวลาผมมาขอหรือผมมาถ่าย ทางคนเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยหรือผมสังเกตเวลาผมมาขอนะ เลขเข้าทุกท่านแล้วเลขเข้าตลอดเลยผมไม่รู้เป็นยังไงแล้วผมมีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีเซนส์นะครับว่าเพื่อนจะให้โชคให้ลาภเรานะครับก็ต้องดูกันต่อไปอ่ะเชิญครับผม โอเคครับเชิญครับ
มาผู้เดียวบอก
ครับผมแต่ผู้เดียวครับผมขาตังกันด้วยขาตังเอาคนนี้ด้วยขาตังอ่ะ โอเค นะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับที่ให้ ไว้วางใจนะครับในการทำคลิปนะครับในการทำทุกสิ่งทุกอย่างในการเชื่อมั่นในการสร้างตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ที่ผมเคยทำคลิปตลอดมา ในสร้างแต่ละสถานที่ที่ทำให้สถานที่นั้นดังขึ้นมาสถานที่ตรงนั้นเลขเข้าขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปู่ขุนหารปู่พญาเต่าที่ผมสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแม่วันมณีหรือว่าแม่สร้อยมณีที่ผมพาเกินพาทาง ทุกคนทุกคนที่ไปถ่ายกันนะครับแต่ละสถานที่ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมมีความรู้สึกว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิเหลือตนรู้ตนผมแล้วก็เหลือตนเพิ่นสิเห็น เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะรู้รับรู้ทุกคนว่าความลำบากแต่ละคนเนี่ยเพิ่นจะให้ยังไงแบบไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้นะครับเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยผมรู้จริงๆเลยว่า ผมมีความรู้สึกว่า เพิ่นต้องให้ แล้วผมก็มั่นใจแล้วว่านี่ที่เลขมันออก50แล้วก็852ผมมั่นใจว่าเลขมันต้องเข้า มาจริง เพราะจะไม่ได้ว่าเข้าเลขมันตรงกัน นะ เลขมันตรงกันนะครับ จริงๆนะครับทุกท่านอันนี้ไม่ได้มโนแบบมาเองนะบางคนก็ มันก็มี FC หลายๆคนหรือว่าเขาที่เป็นคนทางผ่านเขาก็มาแขวะผมอยู่มาแขวะว่าโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไปเขียนเองเลขเขียนเองอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่เข้าหรอก คือผมไม่ใช่ว่าเลขมันจะเข้าไม่เข้าคือผมก็เป็นสื่อกลางแล้วผมจะบอกทุกคนทุกท่านเลยนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จะบอกทุกครั้งทุกคลิป นะครับบอกทุกครั้งทุกคลิปเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทางช่องเพียงนำเสนอสื่อเป็นแนวทางนะไม่อยากให้มาหลงเชื่องมงายแต่สำหรับคนที่ เขาเชื่อเขานับถือเขาศรัทธาผมถึงพูดไว้มาว่าคำนี้คืออะไรนะ ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งใดอยู่ที่ใจผู้ศรัทธาใช่ไหม ผมยังพูดเลย นะครับเกี่ยวกับคำนี้เนี่ยผมยังพูดเลย นะครับ เพราะว่าสังเกตถ้ามาขอเรียกเข้าครับผมเต็มๆเลย นะครับเข้าเต็มๆ หงอนพญานาค528ตรงๆเลยถูกต้องครับ528852มาเต็มๆเลยครับเข้าทุกตัวเลย แล้วก็มี FC มาแขวะว่ามีเขาน่าจะเป็นไม่ใช่ FC หรอกเขาอาจจะมาดูทางผ่าน แล้วก็บอกว่าเขียนเอา มันไม่มีหรอกไอ้เลขปีกล้วยสีแดง แต่ผมรู้แต่ว่าเขียนไม่เขียนผมรู้แต่ว่า ท่านผู้ชมเห็นไอ้ใต้ปีกล้วยไหมที่มันเป็นเปลือกมันอะเปลือกปีกล้วยอะ มันจะมีช้ำๆตรงนั้นอะเป็นน้ำแดงๆมันเหมือนมันหยดใส่ อันนี้ ผมเห็นนะว้ายอีกแล้ว ใจเย็นด้วยเอ้ยเข้าหนึ่งเด้อให้คอยไล่สดตะก่อน จังหวะกันเนาะเดี๋ยวคอยโทรหาเด้อโอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดอีกตอนเย็นนี่เราไลฟ์สดคุยกันที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาให้กันเห็นกับแม่ตะเคียนวันนี้เอ้าเดี๋ยวผมจะเอากล้องนะ เอากล้องเนี่ยมาตั้งตรงนี้แล้วทุกท่านขอเอานะ บอกกล่าวเอาบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละสถานที่เนี่ย บอกกล่าวเอาโดดพวกเจ้า เลขเขาอีหลี นะครับบอกกล่าวได้เลย ทุกท่านทุกคนนะครับใครที่ติดตามหนุ่มอาร์มคนเดิมเนี่ย นะครับต้องโอนบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะต้องเป็นคำว่ากิตติชัยดวงจันทร์นะครับผมนะ นะครับถึงผมถึงจะมาแก้บนจะมาร่วมไหว้อาหารหวานคาวร่วมไหว้ผลไม้นะครับผมนี่ บอกกล่าวแม่ตะเคียนวรรณมณีได้เลย พูดแต่คือเอาไอ้นี่มาไอ้นี่นะ โอ้อันนี้มันหลุดตอนนี้ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ออกก่อนท่านผู้ชม นะครับนี่ให้แม่สวยเหมือนเดิมที่ผมเคยทำเนาะ สังเกตแม่จะให้โชคให้ลาภมู่เจ้า โอเคนะทุกท่านนะ ก็ขอโชคขอลาภได้เลย นะครับแต่ว่าก้อนสีเหล็กออกนี่เขาเจ้ามีคนมาขออยู่เด้ นะครับบอกกล่าวแม่ตะเคียนวรรณมณีได้เลยนะ อยากจะว่ายังไงแก้บนยังไงถึงไม่ได้มาด้วยตนเองก็บอกแม่ได้เลยนะครับกับแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้ที่ให้โชคให้ลาภมาตลอดตั้งแต่งวดแรกๆจนถึงวันนี้ครับผม นะครับ ผมขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ถือว่าหมู่เจ้านี่มีบุญบารมีนำกันครับ จริงๆ แต่ว่าผมไปดูตรงนั้นแหละตรงที่รูปแป้งมันเลข50มันไม่เห็นแล้วเพราะว่ามีคนมารูปซับซ้อนนะครับ มีคนมารูปซ้ำน่าจะเป็นทางเขามากราบมาไหว้นะครับ มากราบมาไหว้อะไรประมาณนี้แหละนะครับหนุ่มอาร์มไปหาอย่าลืมไปหาหอนพญานาคด้วยจัดไปเลยครับผม ผมต้องไปแล้วครับผมนะครับ ไปทางบ้านเนาะไปทางบ้านเมียนะนะครับ ผมก็ขอทั้งรูปแป้งทั้งเลขธูปไปดิรูปแป้งก็เข้าเต็มๆ50เลขธูปก็เข้าเต็มๆ50เข้ามาหมดเลยนะครับ จริงๆนะครับ สุดปังจริงๆ กับแม่ตะเคียนมามีเดี๋ยวผมจะถ่ายดูรอบๆนะเอาขากล้องดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ ไม่ใช่ไปเจอเพจปลอมไปโอนผิดบัญชีเด้อไปโอนผิดบัญชีแล้วก็จะมาโทรหาบอกผมว่าหนุ่มอาร์มโอนไปแล้วนะไม่ใช่นะครับผมนะมันมีเพจปลอมเยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะทางเพจนะ ทางเพจผมนะใครยังไม่ติดตามเพจผม เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างคอมเมนต์ให้ดู ติดตามทางเพจด้วยนะบ้านฟ้านะครับ บ้านฟ้านะหน้าโปรไฟล์ผมจะเป็นแบบนี้ หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องใหม่ช่องจริงนะครับบ้านฟ้านะครับผมนะติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมนะครับนี่แหละครับแม่ตะเคียนวรรณมณีหลังหลวงปู่พระเจ้าเต่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ไม่ไกลกันเพราะมันอยู่ตามริมคลองตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะขอให้โชคดีกันสุขทุกคนนะครับครับแม่ตะเคียนนะครับนี่เจ้านี่ท่านผู้ชมตรงนี้เลยนี่เห็นไหมที่บอกว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วทุกท่านนะครับนี่แม่ตะเคียนวรรณมณีเห็นบ่มูเจ้าแม่เอ้ยตรงๆเด้อแม่เด้อให้เพิ่นได้โชคได้ลาภงวดนี้ได้แม่เด้อต่องวดเพิ่นโหลดให้เพิ่นได้มาเต็มๆโหลดว่างวดนี้ของลูกหลานที่กสิมาขอต่อของงวดวันประมาณวันที่16สิงหานะแม่เนาะพ.ศ. 2568นี้ได้อแม่เด้อให้ลูกหลานแม่สุขสุขคนให้เพิ่นได้โชคได้ลาภจากแม่กันงวดนี้โลดนะแม่เนาะตรงๆปังๆได้แม่เด้อนี่เห็นไหมท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับก็ขอให้โชคให้ลาภกันตรงๆงวดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวลองดูว่างวดนี่เห็นปะอ่ะขอแม่ได้เลยทุกท่านบอกกล่าวได้เลยนะครับผมเด้อขอวันที่ภาพไปเบิ่งหมองนี้เนาะเขาก็ลืมเนาะ สุดปังจริงครับผมเลขเข้าตลอดเลยครับทุกงวดเลยไม่มีพลาด นี่ ผมรูปตรงนี้แหละแต่ว่ามัน แต่เลขตรงเนี้ย25มันจะยังอยู่นะนี่ที่เราเห็นเป็น25แต่ก่อนตรงนี้จะอยู่แต่มันตรงเนี้ยมีคนมารูปทับไปแล้วมันไม่เห็นแล้ว นะครับ ครับผม นี่ครับ แม่ตะเคียนวรรณมณี นะครับขอให้ได้โชคได้ลาภกันงวดนี้ เด้อกันสุขูสุคนนะครับขอให้โชคได้ลาภกัน นะครับ เฮ้อ อีหยังตามตึก หนุ่มอาร์มขอ add ไลน์ได้ไหมครับผมได้ครับเบอร์ที่โทรมาหาผมนะครับเดี๋ยวนะ มันหล่นมาจากไหน ท่านผู้ชม ธูปครับ เดี๋ยวเด้อคอยตั้งกล้องไว้นี่เลยเดี๋ยวคอยย่างอ้อมก่อน มันคืออยู่ข้างหน้ามาได้ เดี๋ยวหนูโอนฝากซื้อของไว้นะครับผมได้ครับผม เอ้า แล้วมันมาจากไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ มันมาจากไหนเนี่ย หรือว่ามันอยู่ข้างบน แล้วมันหล่นลงมา เอากระจุดเลยแหละบ่สนแล้วที่นี่ได้มาแล้ว จุดเลย โอ้ยจุดปฏิเจ้าเบิ้งไฟแค่ข่อยจุดปฏิ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง มันว่าให้ข่อยจุดเจ้าเบิ้งไฟแค่ข่อยนี่เปียง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับแป๊บหนึ่งเด้อ ไฟแช็กข่อยอยู่ไหนผู้เจ้า ท่านผู้ชมไฟแช็กผมไม่มี เอางี้ผมจะเก็บเลขธูปนะเดี๋ยวค่อยไปจุด เพราะผมไม่ได้เอาไฟแช็กมา โอเคไหม เพราะว่าผมไม่ได้ไฟแช็กมาจริง นะครับโอเคนะ โอเคไหมเดี๋ยวค่อยจุดนะเดี๋ยวค่อยจุดนะเดี๋ยวค่อยจุดผมจะเก็บเลขธูปตรงนี้ไว้นะเก็บไว้ในกระเป๋าผมเอง นี่อย่างมันมาแต่ใส่วะเฮ้ย โอ้ย เลขธูปมันมาแต่ใส่วะตั้งแต่หมดวะ เดี๋ยวเรื่องพอกำลังงงดู เช็คมันตัวนี้มันใช้ไม่ได้ นี่มันใช้ไม่ได้ นะครับ เอา โอเคทุกท่านเดี๋ยวผมจะเก็บธูปตัวนี้ไว้ นะ ผมจะเก็บธูปตัวนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาขอกัน นะครับผมนะมันไม่มีไฟแช็กจริงๆ นะครับ บ่มีอีหลี วันนี้ลาวเด้อปฏิเอาวันนี้ลาวก็จะจุดให้ทันแล้ววันนี้ ถ้ามีไฟแช็กแสดงว่าแม่เอาขออตรงเด้อถ้ามีไฟแช็กแสดงว่าแม่เพิ่นให้จุด ข่อยหาเลยตรงนี้เลย เอ้า เลขธูปไม่ใช่ใส่นี่ ทุกท่านอะไรเนี่ย จู่ๆมันอยู่ในตะกร้าแม่ นี่แม่ จู่ๆมันอยู่ในตะกร้าแม่นะ ไม่รู้ผมไม่เห็น มันไม่มีไฟแช็กก่อนจะว่า แต่เห็นแต่เลขธูป เห็นแต่เลขธูปนะ ไม่รู้เลขธูปอะไร เขาบอกว่า เลขธูปถ้าไม่ต้องจุดใช่ไหมเขาบอกให้เอาน้ำแตะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมเอาน้ำแตะนะ ไหนเลขธูปเนี่ย จุดเลย อันนี้มันเป็นเลขธูปเก่ามันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่า เลขธูปที่ผมจะจุดนี่แหมคือมันไม่มีไฟแช็ก ผมไม่รู้มันหล่นมาจากไหน เอาวางให้แม่ก่อน เดี๋ยวมันตาลาย ก่อน ตามหลักขอจะพกไฟแช็กมาเดมูเจ้า เที่ยวนี้ขอยบ่ได้พกมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก็ได้เนาะ เอาน้ำใส่เนาะทุกท่านมันเขาบอกว่าให้เอาน้ำใส่ได้ผมเคยอยู่ จุ่มเลย จุ่มใส่น้ำเลย จุ่มแล้ว นะผมจุ่มใส่น้ำนะ จุ่มใส่น้ำแล้วโอเค ไม่ต้องจุดนะ คือจุ่มใส่น้ำได้เลย นะครับ ดูเอาก็แล้วกัน จุ่มใส่น้ำแล้ว จุ่มใส่น้ำได้เลยนี่ บางคนไปโอนเงินเข้าเพจปลอมนะทุกท่าน ก็ บัญชีกสิกร 0843716954 กิติชัยดวงจันทร์เท่านั้นนะครับผมนะ นี่ครับ 151 โอเคไหมเห็นแล้วนะ โอเคตามนั้นแหละ ธูปอันเก่าเห็นเป็น063ปฏิอันนั้นผมไม่รู้เหมือนกันผมก็ดูไม่ออก เราไม่ต้องดูเยอะเนาะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเลขมันจะเยอะเนาะ โอนครับผม100ครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมไม่ปลอมโอเคครับผมฉันโอนไป100ไม่ปลอมบางทีโอเคครับผมได้ครับ โอเคนะเอาตามนั้นนะครับท่านนะโอเค ได้เห็นแล้วอันนี้ขนาดแบบไม่มีไฟแช็กนะเนี่ย เอา โอเคทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีกับแม่ตะเคียน วรรณมณี ขอต่อเลยของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนี้พ.ศ. 2568 นี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งใดอยู่ที่ใจผู้ศรัทธานะครับขอให้โชคดีครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อหงอนพญานาคเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับ เฮงๆดูเลยครับผมหนุ่มอาร์มแม่ขอบัญชีแน่เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้ล่างคลิปด้วยคุณแม่เด้อหลังจากไลฟ์สดแล้วเด้อครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับ